Efficient JingDiao ไฟว์ Axis High Speed Machining Center MRET สี่ร้อย ดี แซด MRET สี่ร้อย ดี แซด คือเครื่องจักรกลความเร็วสูง ห้า แกนของ JingDiao ที่มีประสิทธิภาพสูง อุปกรณ์นี้สามารถตั้งค่าให้ใช้สปินเดิลสองแกนตัดงานพร้อมกันได้ เพื่อเพิ่มความสามารถในการผลิตของเครื่องจักรแต่ละเครื่อง เพื่อให้สามารถผลิตชิ้นงานแบบ หนึ่ง เครื่อง สอง ชิ้นงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพการผลิตสูงกว่าระดับเครื่องจักรทั่วไป หนึ่งจุดแปด เท่า ความแม่นยำในการผลิตชิ้นงานต่อล็อตมีค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกิน สิบห้า ไมโครเมตร ความสม่ำเสมอของความแม่นยำในการกัด ทั้งสอง station สามารถควบคุมความคลาดเคลื่อนได้ภายใน สิบ ไมครอน ดังต่อไปนี้ ตามกรณีตัวอย่างจริงเพื่อลองสัมผัสความสามารถในการประมวลผลของอุปกรณ์นี้ นี่คือชิ้นส่วนชุดวาล์วไฮดรอลิกในระบบเบรกของรถยนต์ สามารถกัดวัสดุได้มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และประเภทของรูที่ต้องทำการเจาะหรือกลึงมีมากถึง สองร้อย แบบ การใช้เครื่อง MRET สี่ร้อย ดี แซด ในการเจาะรู การขยายรูให้เรียบเนียนขึ้น การเจาะรูแบบขั้นบันได และวิธีการกัดที่มีประสิทธิภาพอื่นๆ การผลิตชิ้นงาน สอง ชิ้นสามารถเสร็จภายใน สามสิบสอง นาที และตัวชี้วัดความแม่นยำเป็นไปตามข้อกำหนด และความคลาดเคลื่อนขนาดการกัดของชิ้นงานทั้งสองชิ้นต่ำกว่า สิบ ไมโครเมตร นอกเหนือจากการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ MRET สี่ร้อย ดี แซด มีการใช้งานครอบคลุมหลากหลาย ในการผลิตชิ้นส่วนใบพัดและชิ้นส่วนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งสามารถทำให้การผลิตชิ้นงานซับซ้อนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและแม่นยำสูง และเพื่อให้มั่นใจในความสม่ำเสมอของการประมวลผลชิ้นงานทั้งสอง station สิ่งนี้สำเร็จได้อย่างไร ตัวแทนของ JingDiao ขอเผยความลับให้ทุกคนรู้ การทำให้มั่นใจว่าการออกแบบโครงสร้างและการจัดวางชิ้นส่วน จะช่วยให้การกัดชิ้นงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แกน Y ของเครื่องจักรใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยสกรูคู่ ซึ่งทำให้มั่นใจในความสมมาตรและความสมดุลของแรงขับเคลื่อนทั้งสองด้านของชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหว ช่วยปรับปรุงลักษณะการเคลื่อนไหวและความแม่นยำของเครื่องจักร และความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วสูงอยู่ที่ สี่สิบแปด เมตรต่อนาที เพื่อรองรับการเจาะรู การขยายรูให้เที่ยงตรงได้ขนาดพอดี การเจาะรูแบบขั้นบันได และวิธีการกัดประสิทธิภาพสูงอื่นๆ รวมถึงข้อกำหนดของเครื่องมือ อุปกรณ์ติดตั้งระบบน้ำหล่อเย็น สอง ชุด ผ่านสปินเดิล เจ ดี หนึ่งแปดศูนย์ เอส ซี ที่มีสเปคเหมือนกัน และแมกกาซีนเก็บเครื่องมือแบบโซ่ความจุ สองคูณสามสิบสี่ สามารถตอบสนองข้อกำหนดของกระบวนการกัดที่มีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับความสามารถของเครื่องจักร ประเภทและจำนวนของเครื่องมือ เศษชิ้นงานที่เกิดจากการประมวลผลแบบสอง station ในเวลาเดียวกันมีปริมาณเป็น สอง เท่าของเครื่องจักรหนึ่ง station อุปกรณ์นี้ใช้โครงสร้างฐานเครื่องแบบกรวย พร้อมระนาบเอียงขนาดใหญ่ และติดตั้งมาพร้อมกับระบบกำจัดเศษด้วยตัวกวาด พร้อมระบบกรองเพื่อให้การระบายเศษชิ้นงานเป็นไปอย่างทันท่วงทีและรวดเร็ว การออกแบบโครงสร้างและการจัดวางช่วยรับประกันความสม่ำเสมอในการประมวลผลชิ้นงานแบบสอง station เครื่องจักรนี้ติดตั้งพร้อมกับโต๊ะหมุนแบบแท่นโยก แกน A ขับด้วยมอเตอร์แรงบิดคู่ เพื่อให้ทั้งสอง station มีแรงขับและความแม่นยำในการเคลื่อนที่เท่ากัน แกนหมุนมอเตอร์ความแม่นยำสูงสองแกน แกนหมุนที่ติดตั้งมากับอุปกรณ์มีการขยายตัวทางความร้อนในระดับใกล้เคียงกัน แกน Z แบบคู่ของเครื่องจักรสามารถควบคุมแยกกันได้ และสามารถกำหนดค่าชดเชยความยาวของเครื่องมือได้ตามลำดับ เพื่อให้มั่นใจในความสม่ำเสมอของผลลัพธ์การประมวลผลชิ้นงานแบบสอง station พารามิเตอร์หลักสำคัญของเครื่อง MRET สี่ร้อย ดี แซด สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่